พูดถึงชาร์ลี แชปลินเนี่ยต้องรู้จักกันอย่างแน่นอนดาวตลกชื่อดังตลกเงียบด้วยนะคะ
รู้จักฮะ ใช่
แฟนพันธุ์แท้ของชาร์ลี แชปลินเนี่ยเขาออกมาแต่งกายเลียนแบบกันนะคะเป็นการฉลองในโอกาสครบหนึ่งร้อยยี่สิบแปดปีของชาร์ลี แชปลินค่ะ ในโอกาสครบรอบหนึ่งร้อยยี่สิบแปดปีวันเกิดของชาร์ลี แชปลินอดีตดาวตลกภาพยนตร์ฮอลลีวูดแล้วก็ครบรอบหนึ่งปีของพิพิธภัณฑ์แชปลินเวิลด์ด้วยนะคะแฟนพันธุ์แท้ของชาร์ลี แชปลินรวมหกร้อยหกสิบสองคนมาทุกวัยเลยค่ะมาในชุดคนจรจัดซึ่งเป็นชุดเอกลักษณ์ประจำตัวของเขานะคะ
ฮะ
มาร่วมกันทำสถิติโลกนะคะรวมตัวมากที่สุดที่นี่ค่ะพิพิธภัณฑ์แชปลินเวิลด์ในเมืองกอเซียวีเวเหนือทะเลสาบเจนีวาอยู่ทางตะวันตกของสวิตเซอร์แลนด์นะคะนายอันนิกบาเบซาเปอแรงเป็นโฆษกของพิพิธภัณฑ์บอกว่าก่อนหน้านี้ก็มีการรวมตัวลักษณะนี้แล้วแหละแต่ว่าครั้งนี้เนี่ยเป็นครั้งแรกที่รวมตัวมากที่สุดแล้วก็บันทึกทำสถิติโลกอย่างเป็นทางการด้วยนะคะสำหรับชาร์ลี แชปลินมีชื่อเต็มว่าชาลส์ สเปนเซอร์ แชปลินจูเนียร์เกิดในวันที่ สิบหก เมษายน ปี สองพันสี่ร้อยสามสิบสอง แล้วก็เสียชีวิตในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบ ในวันคริสต์มาสตอนนั้นเขาอายุ แปดสิบแปด ปีค่ะโดยแชปลินใช้ชีวิต ยี่สิบห้า ปีสุดท้ายอยู่ที่สวิตเซอร์แลนด์และก็เป็นที่ตั้งของพิพิธภัณฑ์แชปลินเวิลด์ในปัจจุบันด้วยนะคะแม้ว่าพิพิธภัณฑ์เนี่ยจะเพิ่งเปิดให้บริการมาครบหนึ่งปีแต่ว่าตลอดหนึ่งปีที่ผ่านมามีคนมาชมพิพิธภัณฑ์แล้ว สามแสน คนนะคะเป็นอีกหนึ่งจุดท่องเที่ยวของสวิตเซอร์แลนด์เลยนะคะก็มีการเก็บค่าตั๋วด้วย สิบสี่ ยูโรหรือประมาณ ห้าร้อยยี่สิบ บาทแต่ไม่ใช่เสียเข้าไปดูอย่างเดียวคุณได้ของที่ระลึกด้วยนะคะได้หนวดได้ไม้เท้าแล้วก็หมวกชาร์ลี แชปลินเป็นที่ระลึกค่ะ
ครับ สัญลักษณ์จะชัดมากคือสวมหมวกใช่ไหมฮะ
ค่ะ
แล้วก็ชุดสูทดำๆอ่าที่สำคัญจะมีหนวดอยู่ตรงกลางนี้
มีไม้เท้า ค่ะ
นะฮะ และที่สำคัญคือเป็นละครเงียบนะฮะ เป็นตลกเงียบ แต่ถ้าเป็นคนไทยเอามาพากย์เสียงด้วยเสียงอีสานก็มีเสียงใต้ก็ยังมีด้วย
ใช่ค่ะ <laughs> เพิ่มความตลกเข้าไปใหญ่
แสบสันจริงๆนะฮะ
ค่ะ